มาถึงช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นสัปดาห์ที่สี่ของแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับดีเจเจ๊แหม่มครับยังอยู่กับเราครับ
สวัสดีครับเชฟสวัสดีคุณผู้ชมครับแหม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าพบกันเป็นสัปดาห์ที่สี่
โอ้โห นี่
ผมว่าท่านผู้ชมติดตามชมน่าดูเลยนะ
แม่แม่ แม่นะดูตลอดเลยฝากมาบอกเชฟด้วยแม่ปลื้มบอกฝากหอมแก้มเชฟหน่อย
เหรอ ว่า อ๋อเหรอ อืมอืม
แม่ชอบมากอ๋อที่บ้านที่บ้านเป็นแฟนเชฟอยู่
เหรอโอเค เหรอครับโอเคขอบคุณมากที่ที่เราร่วมกันอนุรักษ์อาหารไทย
อืม ใช่
ถูกไหมต้องบอกคำนี้
แล้วจะบอกว่าเมนูวันนี้เนี่ยที่เชฟเล่าให้หนูฟังก่อนเนี่ยแม่เคยทำให้ทานด้วยจริง
ว่า จริงนะที่บอกสัปดาห์ที่แล้วว่าผมจะเอาซี่โครงหมูมาต้มมาสับปะรดนี่นะทำมาก่อนนะ
มา จริง แม่ทำให้หนูทานตั้งแต่หนูประมาณเจ็ดแปดขวบ
หยุดเลย
อืม
แขกรับเชิญทำคนเดียว ไม่ไม่พูดเล่น
จัดให้เดี๋ยวหนูจะจัดให้มา
เอาโอเคดู
มันคืออะไรเชฟ
ท่านผู้ชมครับซี่โครงหมูอ่อนต้มกับสับปะรดเราจะมีส่วนที่เป็นคร่าวๆอย่างนี้รากผักชี
อ่ะพริกไทย
พริกไทยพริกขี้หนูแห้ง
ฮะ
นะครับกระเทียมหอม
อืม
น้ำมัน
ฮะ
แล้วก็หอมเจียวถ้าชอบสุดท้ายตอนเสิร์ฟเนี่ย ได้เลยแต่ถ้า
อ๋อคือมีทั้งหอมสดและหอมเจียวนะฮะ
ใช่แต่หอมเจียวเนี่ยผม option
โอเคอ่าฮะ
option แต่ว่าตอนนี้ไม่มีสับปะรด
อ้าว
อ้าวดีเจเจ๊แหม่มจัดการเอาสับปะรดเดินออกหน้าประตูเลี้ยวขวาเข้าห้องเย็นเดียวหนึ่งใบ
เดี๋ยวหนูมาแป๊บหนึ่งโอเคอ่ะ
โอเคนี่ เอาสักลูกหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะดีเจเจ๊แหม่มเดี๋ยวเอามาใส่กันตรงนี้
อ๋อนี่พี่ชาติพามาเลยค่ะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะฮะปิดไฟไฟสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนฮะ ไม่มีครับ เข้าไปตรง เขาให้มาเอาสับปะรดโอ้ฉันก็
ผมรอสับปะรดกับแขกรับเชิญที่ไปเอาสับปะรดให้ผมไม่รู้มาแล้วยังเดี๋ยวผมมีหมูแล้วทำก่อน
มาแล้วเชฟนี่พี่ชาติบอกว่าสับปะรดนี่มาจากภูเก็ตเลย
เอา เอาไก่ด้วย
มาของแท้ๆเลยนะพี่มาโอเคอะ
นั่น อ่าได้แล้วขอบคุณมากเดี๋ยวเรามาหั่นกัน
แต่สับปะรดเนี่ยเจ๊แหม่มไม่เคยปอกเลยนะพี่
อืม ใช้ทั้งหัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ปกติเวลาเขากินเขาทำให้เสร็จแล้วไม่ไม่เคยที่จะบอกปกติเชฟจะใช้ไม่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
พูดแล้วเดี๋ยวก็กินให้ดูเลยเนี่ยแม่
นึกนึกว่าไม่ต้องปอกกินทั้งลูก
มาหนูปอกไม่เป็น
อืมเราเอาครึ่งลูกพอ
อ๋อ ต้องเลือกสับปะรดแบบไหนอะครับเชฟเปรี้ยว
สามรสสามรส
สามรสอืม
สามรสแต่ก็ไม่ต้องฉ่ำมากนะ
อ่าไปไหนอันนั้นไปไหนอะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้หนูชอบ
อันเหรอ
อืม ไหนมันจะทิ้งนะจะได้
ถึงว่า อันนี้ก็จะทิ้ง
อันนั้น อันนั้นหนูไม่เอา
เอาไม่ไหว
อันนั้นเชฟทิ้งไปเถอะ
อ่าเราก็พักเอาไว้
ฮะเสร็จจากนั้นก็มากระดูกหมู
ทีนี้ หมู เอ่อก็บอกไปทางท่านผู้ชมด้วยว่าไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นมันมากเวลาเราเคี่ยวไปเนี่ยน้ำมันก็จะมี
ลอย
อ่ามันก็จะเป็นน้ำมันลอยๆขึ้นมางั้นเราก็จะต้องแต่งออกซะบ้างมา
อืมอืมอืม อืมอืม
นี่เลยเราหั่นตามช่องของของซี่โครงเลย
มันมีกระดูกหรือเปล่าเชฟ
จะมีมีนะ
ทำไมมันหั่นง่ายจัง
ลองไหมล่ะ
อ่ะเราขอหนูขอลองหนูขอลองอ่าอ่าหนูขอลองโทษนะฮะ
เออลองสิลองสิ นั่นนะ
อ่า
อ่านิ้วไม่เอานะมันแข็งพอๆกันนะเดี๋ยวหั่นนิ้วมันเพลิน
โอ้ย โอ้ไม่เอาอ๋อ
ไปแข็งเท่ากระดูกนะ
โอ้โอ้ มีกระดูกอยู่
มีป่ะ
มีกระดูกอยู่ต้องใช้แรงอยู่หนูว่าอยากมีแฟนเป็นเชฟจังเลยอ่ะ
ชาติ ชาติก็โสดนะ ผมใส่น้ำมันไปในหม้อหน่อยนะท่านผู้ชมครับ
อ่ะเสร็จแล้วเชฟเอาชิ้นเดียวพอนะ
พอนะผมว่าอ่ะ
อ่ะโอเค
แล้วเราก็มีรากผักชี
ฮะ
อ่าทีนี้รากผักชีเราเนี่ยบุบบุบ
โอเค
อ่าเราก็บุบแค่นี้
อ่า
เราก็ใส่ตรงเนี้ย
ปั๊บ
แล้วเราก็นี่บุบสักห้ากีบใหญ่
อ่า
อ่าบุบ
อ่า
อ่าบุบไม่ง่ายเงี้ยผมมือเลยนะโอ้โห
ว่าบ้านข้างๆก็ไม่ได้ยินสิบุบแบบนี้เชฟ
ไม่ได้ยินบ้างก็ดีนะ
อืมอืม
มันจะได้ยินซะหมดทุกเรื่องเลย
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
นะอ้าวเราก็บุบบุบ
อ่า
นี่นะครับ นี่
โอเค
เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟอ่ะ
ครับจากนั้นก็ผัดมาเลยจ้า
อ่าผมอยากจะให้มีความรู้สึก
เอาก้านไม่เอาออกเหรอ
อ๋อ ก็
ใส่เลยเหรอ
ดีไหม ออกก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ใส่ใส่ไปแล้ว
อ๋อเอาละอ่าผัด
ทำไมต้องผัดก่อนนะเชฟ
อยากจะให้รากผักชีเขาถูกผัดจนหอมส่งกลิ่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เอาหมูของเราเนี่ยผัดไปด้วยกัน
อืม อ่า อ๋อก็คือพูดง่ายๆก็ให้หมูมันมันมีกลิ่นของเครื่องเทศพวกนี้
อืม ถูก ถูกผัดหอมก่อน
อืม
สักระดับหนึ่ง
เอาละเริ่มร้อนละเชฟฮะ
นะ ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรหม้อนี้อ่ะ
ก็ อันนี้แหละต้องบอกให้เจ๊แหม่มดูว่าว่ากับท่านผู้ชมว่าไอ้หม้อนี้คือเรากำลังทำหม้อนี้คือทำมาแล้วเมื่อคืน
อืม อ้าวแล้วทำไมต้องทำทิ้งไว้
ค้างมันถึงจะอร่อยสุด
อ๋อจำได้แล้ว
ทำไว้ค้างไว้เช้ามาอุ่น
แม่หนู แม่หนูตอนเอามาให้กินเนี่ยวันที่สี่เลยนะ
อืม โอ้โหเห็นไหม
กำลังขึ้นอืดเลย หมายถึงเขาบอกว่ามันต้องเคี่ยวให้แบบเข้าเนื้อ
กำลังอืดเลย ต้องถึงต้องเข้าเนื้อแล้วก็กระดูกจะนุ่ม
ฮ่าฮ่า ฮ่า
ผมใส่พริกไทยไปปลายช้อนอ่าแล้วก็ผัด
อืม
ทีนี้พอเราผัดแล้วได้กลิ่นพริกไทยหอมพริกหอมเนี่ย
มา มาแล้วมาแล้ว
อ่ารากผักชีหอม
อืม
รากผักชีพอผัดโดนน้ำมันมันก็เริ่มเหี่ยว
อืม
อ่าเราก็ใส่
อ่า
ซี่โครงหมูเลยเราก็ผัดนะครับให้ ตัวซี่โครงเนี่ยเอ่อมีสีขาวๆรอบๆนะครับตรงนั้นแสดงว่าให้เขาสุกประมาณ
ฮ่า ฮ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เคล้าไปเรื่อยๆโอเคพอหอมแล้วเนี่ยผมก็จะใส่สับปะรด
อืมอืม ผัดลงไปด้วยเหรอฮะอ่า
หอมแล้วแล้วหมูเรามีขาวๆขาวๆสุกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราก็จะผัดรวมกัน
อืม
พอผัดเนี่ยไอ้น้ำมันก็จะไปผัดกับสับปะรดจนเขาหอมขึ้นมาหน่อยเพราะสับปะรดมีความหวานในตัวด้วย
อือฮึ ครับ
เราก็ใส่น้ำต้มกระดูกไป
อ่าโอเค
โอเคเร่งไฟเดี๋ยวพอเดือดแล้วเนี่ยเราก็เบาไปเรื่อยต้องให้เดือดนะเดือดพล่านลงมาก่อนแล้วก็ลดไฟให้เขาปุ๊บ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 เหมือน
เหมือนเคี่ยวไว้
อ่าเคี่ยวไว้อ่าพอเคี่ยวไว้เนี่ยเราก็จะได้น้ำที่ระดับนี้แหละ
อ่า อ่า อ่าแต่เคี่ยวมากไม่ดีเพื่อนไม่ครบนะเชฟ
อืม อืมใช่สิแชร์แชร์กันบ้างสิเออ
อ๋อนะ
เดือดแล้ว
ครับเชฟ
อ่าเห็นไหมครับเอาพวกฟองคาบของพวกเอ่อซี่โครงหมูเนี่ยก็จะมีเลือด
อันนี้เดี๋ยวเราต้องปรุงรสอีกใช่ไหมเชฟ
เนี่ยครับเดี๋ยวจะปรุงรสเลย
ทีนี้เวลาเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ยรสชาติแรกที่เราปรุงเสร็จมันควรจะต้องอยู่ตรงไหนฮะ
กลางกลางไม่ต้องไม่ต้องจัดจนจนถึงเพราะเราต้องเคี่ยวเนี่ย
ฮะ
อ่าเนี่ยอย่างเนี้ยผมใส่สามอย่างเงี้ย
อือหือ
อ่าน้ำตาลเนี่ยครึ่งช้อน
ฮะอืม
อย่างเงี้ยเราพักเอาไว้เลยแล้วสุดท้ายเวลาก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยเราชิมแต่งอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
อ่าเราเรายังไม่สรุปรอบแรกแต่ว่าไอ้ที่สรุปตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เขาเคี่ยวแล้วก็ให้ซึมเข้าไปในรส
อ๋ออ๋อ มันน่าซดมากเลย
ใช่
กลิ่นตอนนี้มันน่าซดมาก
ใช่แต่ว่าเราจะมาดูอันนี้แล้ว อันนี้เราต้องใช้เวลาสักสี่ชั่วโมงเคี่ยวไปเรื่อยๆจนมาเป็นอย่างนี้
เชฟ ฮะ อ่า
อ่าลองชิมอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
อ่ะอันนี้ก่อน
อันนี้
เฉยๆเฉยๆนะทีนี้ลองดูอันนี้
ยังเฉยๆอยู่อ่า อร่อย
อืม เอาละแต่ผมลืมชาติขอผักชีให้ผมหน่อย
อ่ะพี่ชาติพี่ชาติขอผักชีหน่อยค่ะ
เดี๋ยว คนที่พาไปเอาสับปะรดใช่ไหม
นี่แหละคนนี้แหละเมื่อกี้เขาพา
ได้ได้ข่าวว่าปิดไฟเลย
เขาอาจจะปิดไฟหนูว่ารีบวิ่งออกมาเลยอ๋อ
อ๋อจริงหนูหนูหรือเขา
ขอบคุณพี่ชาตินะฮะโอ้พี่ชาติน่ารักมากอ่ะ
มัน มันสลับกันหรือเปล่า
เชฟไม่น่าบอกเลยนะว่า
จากนั้นแล้วผมก็ใช้ผักชีเนี่ยซอยซอยหยาบๆอย่างนี้แหละ
ฮะ
ผมว่าเป็นอาหารบ้านๆที่น่าสนใจนะครับใช้สับปะรดใช้ซี่โครงหมูใช้รากผักชีง่ายมากเลย
แล้วจะบอกว่าไม่ได้กินมาตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบจนปัจจุบันนี้จะได้กินเป็นครั้งที่สองของชีวิต
นี่นะ
ซึ่งแบบประทับใจมาก
ภูมิใจครับครั้งแรกใครทำให้
แม่ทำให้
ครับพ่อทำให้อันนี้
<laughs> ขอบคุณคุณพ่อมาก
โอเคนี่นะครับท่านผู้ชมครับซี่โครงหมูอ่อนต้มกับสับปะรดครับซึ่งนำมาฝากท่านผู้ชมกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราชิมครับ
ครับ
ได้เวลาต้องชิมครับ
คล่องคอมากเลยเชฟมันจะร้อนพริกไทย
ใช่
มีความหวานอยู่มีความเค็มเบาๆ
แล้วข้อสำคัญคือสับปะรดเนี่ยเป็นตัวหนุนรสชาติให้เขากลมกล่อม
อ๋อ
อืม หาเมนูแบบนี้ซึ่งมาออกในรายการแบบนี้ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะคนไม่นึกถึงกัน
ฮะ อืม
แต่ก็นั่นแหละครับบอกให้ท่านผู้ชมว่าเมนูรายการยอดเชฟไทยเป็นเมนูที่เก่าและอยากจะอนุรักษ์ของดีๆแบบนี้เอาไว้
แต่หากินยากจริง
ใช่แต่นี้พรุ่งนี้วิสาขบูชา
อ่ะกำลังจะบอกว่า เอาไปทำบุญใส่บาตรได้
ใช่ท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งส่วนผสมเนี่ยทำคืนนี้เลย
ฮะ
ตุนเอาไว้เช้าๆอุ่นอีกครั้งหนึ่งผักชีซอยถวายพระเลย
นั่นแปลว่าหม้อนี้ยังต้องเคี่ยวอยู่
อ่าอย่าต้องเที่ยว
อ่ะนั้นพรุ่งนี้เสร็จเอาไปถวายพระ
เสียใจครับทำทำเองสิบุญจะได้เยอะ
ทำไมอ่ะ โอ้โอ
โอ้โหต้องทำเอง้
โอเคได ได้อ่ะ
มามาจากอะไรมาจากใจใช่ไหมบุญมาจากใจ
อ๋อ จะได้เรียกว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจอืม
ใช่นั่นเลยครับท่านผู้ชมครับวิสาขบูชาอย่าลืมนะครับเราชาวพุทธก็ไปทำบุญกันด้วยเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมกับดีเจเจ๊แหม่มลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าอยู่ไหมครับ
โอ้โหมาถึงขนาดนี้เขาเรียกว่าลงเรือมาด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องอีกสักวีคนะ
อ่าพาย พายพายให้ถึงฝั่งนะ
ได้เลยครับ
โอเคสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหามาเองเลยโอ้ย
มามามาพร้อมกับตัวสตอเป็นมีสตอ
เขา ไม่ใช่ยิ่งกว่ามีสตออีกเขาเรียกว่าเป็นตัวแม่สตอของจริง
ไม่ใช่เอา เป็น แม่ <laughs>